มาจากกลุ่มคนซึมเศร้าแต่เด้าไปยิ้มไปครับ แชร์ลงกลุ่มรักความสงบแต่พกระเบิดให้แล้วนะครับ
ชอบความสงบแต่พกระเบิด
แชร์ลงกลุ่มอนุรักษ์พลาสติกต้านภัยธรรมชาติแล้วครับ
นะครับ
แชร์ลงกลุ่มโซโลแต่ไม่ชอบล็อกบ้านให้แล้วครับ
กลุ่มโซโลไม่ชอบล็อกบ้าน นะครับ
มาจากกลุ่มคนความจำสั้น V สิบห้า นะครับตอนนี้เราเปิด
ครับ
V สิบหก แล้วลืมรหัสกลุ่มเก่าครับ แชร์ลงกลุ่มคนชอบสวิง
กูความจำสั้นวีสิบห้าเลยน้อง
เอาล่ะค่ะเมตาใหม่มาแล้วค่ะ เมตาแชร์ลงกลุ่มรับยอดแชร์ลงกลุ่มเตรียมสอบเข้ามหาลัยประชดอีป้าข้างบ้านมหาภัยแล้วนะครับ
เออ
แชร์ลงกลุ่มชาวประมงแพ้กุ้งให้แล้วนะครับ
ครับผม
แชร์ลงกลุ่มคนชอบปะปะโปอิโตอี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 ให้แล้วนะครับ ได้รับการแชร์จากกลุ่มอายุพันปีหีไม่แห้งแล้วนะคะ
ครับ
แชร์ลงกลุ่มรักความเป็นส่วนตัวแต่ชอบนัวกันแบบเอาดอให้แล้วนะครับ
นะฮะ
ผมแชร์เข้ากลุ่มชอบดื่มจีบีแต่ที่จริงแอบดีดเพราะเสพมาให้แล้วนะครับ เอาล่ะค่ะ เมตาใหม่มาแล้วค่ะ แชร์นู่นแชร์นี่ เครื่องกลุ่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลุ่มนกคุมนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมตาเก็บยอด
มึงส่ง มึงส่งไปให้จีบีนี่เนาะกลุ่มเนี้ย เนาะมึงส่งไปให้จีบีนี่
ลุงขายไก่หน่อยครับ โอเคครับ แชร์ลงกลุ่มคนชอบไว้ยาวหัวรุนแรงให้แล้วครับ แชร์ลงกลุ่มคนตัด skinhead ยาวถึงบ่าให้แล้วนะครับ สวัสดีครับผมแชร์เข้ากลุ่มมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งแต่ชอบวิ่งมากกว่าให้แล้วนะครับ
กูจะตายเลยไอ้เหี้ย
แชร์ลงกลุ่มคนรักไข่ grooming แต่เอาคัตเตอร์เล็บขนจนควยขาดให้แล้วนะครับ
แล้วไข่เต็มมิ่งแต่เอาคัตเตอร์
คือตอนนี้กูนั่งฟังมาจะครึ่งชั่วโมงมันไม่มีเฮียไรเลยเนาะชะเยละอุ้งเกอุ้ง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  แชร์ลงกลุ่มเด็กโหดแต่บอกโคโดโมเผ็ดให้แล้วนะครับ
เด็กโคตรว่าคนโมเป็น
แชร์ลงกลุ่มคนรักโมโนแม็กแต่หมุดดูเว็บเถื่อนครับ แชร์ลงกลุ่มรับสร้างบ้านไม่ได้ตั้งใจทิ้งงานแค่ชอบบ้านเปิดประทุนให้แล้วนะครับ นะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ชอบที่งานแต่ชอบบ้าน
แชร์ลงกลุ่มคนหน้า แชร์ลงกลุ่มอนุบาลเด็กซ่าบอกลายาสีฟันรสเผ็ดให้แล้วนะครับ
อนุบาลเด็กซ่าบอกอะไรสีฟันรถเป็ด เด็กซ่า
แชร์ลงกลุ่มชอบตกปลาแต่ใช้เบ็ดไม่เป็นให้แล้วครับ
<laughs> ชอบตกปลาแต่ใช้เบ็ดไม่เป็น ทะเลหมอก
แชร์ลงกลุ่มดำน้ำมือโปรให้แล้วครับตอนนี้สองวันยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยครับ
เฮ้ย ดำน้ำมือโปร
แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยกลุ่มดำน้ำมือโปรสองวัน ไม่ขึ้นเลย